สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้ฮะ นาพามาดูชุดโปรโมชั่นดีๆฮะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะครับ ชุดนี้ฮะ Toyota Vigo กระบะตอนเดียวฮะ แผงประตูหน้า หกหกสี่สี่ ครับ แผงหลัง หกหกสี่สี่ ครับ ขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะ Class D สี่ Channel นะครับ ขับทั้งแผงหลังและประตูหน้านะครับ สำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโคร และ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ขับ sub สิบ นิ้ว เป็น สิบ นิ้วโครงหล่อ หนึ่งห้าหก นะครับ ในตู้ bandpass แบบ อาร์ จี บี ไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Toyota Vigo คิวติดตั้งวันพฤหัสนะครับ นี่ฮะ วันที่ ยี่สิบ นะฮะ FC จังหวัดตากครับ ติดตั้งวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ งานติดตั้งสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ inbox ทักน้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูชุด Mitsubishi Triton กันครับ